พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้กำหนดนโยบายการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต สอนให้เด็กฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ พัฒนาเด็กและเยาวชนให้เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ และนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการเสริมสร้างทักษะอาชีพที่จำเป็นแห่งอนาคต Future Skill และการมีรายได้ระหว่างเรียน Learn to Earn สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง ได้ขับเคลื่อน Learn to Earn ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข สู่การปฏิบัติ โดยใช้รูปแบบระนองโมเดล และกำหนดกลยุทธ์ที่ 1 การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน Smart Student การส่งเสริมเด็กพิการ และเด็กด้อยโอกาส ให้มีโอกาสได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ มีทักษะชีวิต ทักษะวิชาการ และทักษะวิชาชีพ สอดคล้องกับความต้องการจำเป็น สามารถพึ่งตนเองได้ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล และส่งเสริมให้นักเรียนนำความรู้ด้านเทคโนโลยีมาใช้ในชีวิตประจำวัน และหารายได้ระหว่างเรียน การส่งเสริมการจัดการศึกษา ตามขีดความสามารถของผู้เรียน ตามความถนัดและศักยภาพของแต่ละบุคคล เพื่อวางรากฐานด้านอาชีพ ให้สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ การส่งเสริมให้มีการจัดการศึกษาทางเลือก ให้กับผู้เรียนกลุ่มเป้าหมายพิเศษ และกลุ่มเปราะบาง ในการเข้าถึงการศึกษา การเรียนรู้ และมีพื้นฐานการประกอบอาชีพ หรือมีทักษะอาชีพอย่างเท่าเทียม
ร้านกาแฟสองแพรกคาเฟ่ของโรงเรียนบ้านสองแพรก ปลาเค็มฝังทรายของโรงเรียนบ้านบางเบน โครงการฝึกทักษะอาชีพของโรงเรียนพื้นที่เกาะ น้ำพริกปูม้าของโรงเรียนบ้านแหลมนาว บริษัทสร้างการดีของโรงเรียนในโครงการโรงเรียนสุจริต หลักสูตรท้องถิ่นการปลูกกาแฟ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นของโรงเรียนบ้านสองแพรก และฐานการเรียนรู้การฝึกทักษะอาชีพ ของศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาจำนวน 17 ศูนย์ เป็นต้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง มุ่งมั่นร่วมสร้างเด็กไทย ให้พร้อมเผชิญโจทย์ของโลกยุคใหม่ มุ่งไปที่การเรียนรู้เพื่อประกอบอาชีพ แสวงหา และสร้างโอกาสในชีวิต ด้วยการขับเคลื่อนการเสริมสร้างทักษะอาชีพที่จำเป็นแห่งอนาคต Future Skill และการมีรายได้ระหว่างเรียน Learn to Earn ให้กับผู้เรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนองทุกคน